จับฉันหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพิกัด ถึงที่หมาย เป็นที่เรียบร้อยครับ กับธรรมชาติที่สวยงามครับ พิกัดอยู่ที่ วาวิวแคมปิ้งครับ ในเขตอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวยงามสวยงาม ข้างหน้า เป็นเขื่อนสิรินธรครับ นี่คือเขื่อนสิรินธรครับพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศมากๆเลย ได้บรรยากาศ เอาไปเบิ่งน้ำกันครับ สุดลูกหูลูกตาคือเขื่อนสิรินธรครับ นี่ สวยงามเลยครับ ท่ามกลางบรรยากาศรายล้อม เป็นที่พัก ที่สวยงามครับ เป็นเกาะแก่ง ในเขื่อนสิรินธรล่ะครับพี่น้อง นี่ ในเขื่อนสิรินธร นี่คือสระว่ายน้ำครับ นี่สระว่ายน้ำหน้าที่พัก โอ้ยครับ ได้บรรยากาศงามครับ เป็นรีสอร์ทที่ชื่อว่าวาวิวครับ วาวิว เป็นรีสอร์ทชื่อว่าวาวิวครับ ในเขตอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวยงามตระการตาได้บรรยากาศ นะครับ นี่คือที่พักครับพี่น้อง มหายศเลยมารีวิว ให้เห็นที่พัก2ชั้นครับนี่ เป็นที่พัก2ชั้น ที่พัก2ชั้น มองมาก็เห็นธรรมชาติ มองเห็นธรรมชาติที่สวยงาม โอ้ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง แล้วก็ถูกตกแต่ง ด้วย ธรรมชาติ คักคักคักครับ นี่คือชื่อของร้านของรีสอร์ทครับ ชื่อของร้านของรีสอร์ท วาวิว วาวิวจักแปลว่าจังไหนครับพี่น้อง วาวิว วิวของว่า เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับสั่นกระดิ่งรัวๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ใน EP แรกที่วาวิวครับพบกันใหม่ใน EP ที่ 2 ครับของวาวิวครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ